นี่ก็มาการันตีให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เชื่อว่า ผมขายของช่างเฮงจริงๆก็ให้
ครับผม
ช่างเฮงช่วย การันตีให้อีกสักรอบหน่อย
พี พี แต่แต่ง ยากระบู
ครับ
รู้กันก็จริงๆแล้วพี่ปิ๊กเป็นตัวแทนผม camshaft เนี่ยเราก็เป็นเป็นเป็นคนที่ จะบอกว่าไงอ่ะ มีข้อมูลที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ในส่วนของบ้านเราพอสมควรซึ่งผมก็มีโปรเจกต์ร่วมกันกับเขาด้วยว่าเดี๋ยวพื้นที่เราเสร็จ
ครับ
ก็จะจัด อบรม
อืม
กับ dealer อย่างเงี้ยที่ดูแลลูกค้าเราเนี่ยเพื่อให้มาให้ความรู้ได้ไปให้ความรู้ลูกค้าต่อด้วยฉะนั้นอย่างพวก camshaft พวกเนี้ย
ครับ
ก็ค่อนข้างจะแน่นอนครับที่ มีโลโก้ เอช ทู สุพรรณบุรีไปเนี่ยถ้าไปอยู่ที่คนนี้
แพ้แน่
แท้แน่นอน
ไม่ไม่ใช่แค่ camshaft ก็จะมีเป็น
ถ้อยเสีย
เสีย
ถ้อยเสีย
อ่าพูดมากไม่ได้
อ่ารู้กัน
แล้วก็เป็นพวกสปริงวาล์วแผ่นคลัตช์แผ่นกดสปริงคลัตช์
ใช่ สปริงวาล์วนี่แบบว่า
ขาดไม่ได้เลยครับบูขายดีมาก
คือขบูอ่ะผมบอกให้เลยว่าถ้าเกิดมีโลโก้ผมนะ
ขายดี
รับประกันเลยว่ามีปัญหาขอให้บอกซื้อกับที่นี่ก็บอกเขาเลยเขาดูแลเขาดูแลแทนผมให้ได้นี่แหละคือเป็นหนึ่งที่อยากจะทำ
ครับ เคลมทุกกรณีครับ
อบรม dealer แล้วกันแล้วไม่ใช่ผมจะอบรม dealer เพื่อจะให้ความรู้กับน้องๆกับคนที่ใช้ได้ได้เลือกใช้ได้
ครับ
เนี่ยวันนี้มาเที่ยวก็เลยมาบอกข่าวดีแล้วก็
ก็
มาบอกข่าวดีกับ ลูกค้า เอฟ ซี ของพี่ปิ๊กด้วยว่า ข้อมูลมันก็จะแน่นขึ้นไปตาม step step จาก pattern สินค้าของเรา
ครับก็วันนี้ก็มาจริงๆก็มาหา คำแนะนำสำหรับผลิตภัณฑ์
ใช่
ให้มันเหมาะสมกันเลือกใช้
พัฒนาตลอดครับพัฒนาแบบ แบบต่อเนื่องเครื่องร้อนแล้ว
ครับ
ก็เครื่องร้อนนะทำไม่หยุดเหมือนกันนะ
เยอะทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์เยอะจัดนี่ดูดู
เยอะแล้วก็พยายามที่จะ
ดูแพนกล้องไปดู อันนี้แค่แค่ตัวอย่างเนาะ
ทำให้มันดีขึ้นใช่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับซื้อแล้วไม่ต้องนอนไม่หลับ
อืม
สำหรับวัยรุ่นป้ายเหลือง
ส่วน โปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวมีให้เรื่อยๆ
มีให้มีให้ตอนนี้ขอเรื่อง ขอเรื่องการที่จะ backup กลับไปดูแลลูกค้าเพื่อจะให้ได้ใช้ของที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุด สู่คุณผ่านทางทางนี้
ถ้ามารอบหน้าต้องขอข้อมูลจากช่างเฮงหน่อยลูกค้าถามมาเยอะมากกับการ
ว่า
แค่ตั้งวาล์วทั้งที่เรามันก็มีอยู่แล้วในที่กล่องแคมให้สแกน
อ่า
คิว อาร์ Code อยู่แล้ว
อ่า
อ่ะก็ยังแบกกลับมาถามว่าตั้งวาล์วยังไง
ก็คืออันเนี้ย สนับสนุนให้คนไทยอ่านหนังสือเกินสามบรรทัดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นข้อมูลอ่ะบางทีเนี่ย
นะครับ
ในรูปแบบของสากลแล้วกันบางทีอ่ะ การที่ให้ข้อมูลไปแล้วอะทางด้านลูกค้าก็จะต้องใส่ใจมันนิดนึงเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของท่าน
มันก็ดูง่ายๆนะครับ ตรงที่กล่องแคมจะมี
ใช่ใช่
คิวอาร์ code นะครับ
ใช่
ก็ลองสแกนดูแล้วก็จะมีลิงก์วิดีโอเข้าไปดูการตั้งแคมสไตล์ช่างเฮง
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวทำใหม่ให้คมกริบกว่านี้อีกแล้วจะมีเรื่องการของที่ว่าถ้าคุณซื้อแคมเราไปแล้วแล้วมีการอัดย้ายบิดเฟืองโซ่
อืม ควรตั้งองศา
ควรตั้งยังไงจะจะ ลงลึกไปในเรื่องเรื่องนี้อีกกำลังทำอยู่ครับก็ได้เดี๋ยวได้อบรม dealer แล้วเขาจะได้ให้ข้อมูลคุณมากขึ้น
เราต้องเหมาะกับหัวลูกสูบยังไง สามารถแนะนำได้หมดเลย
ใช่ แนะนำได้จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆครั้งหลายๆคน ที่นำไปใช้ประสิทธิภาพประสิทธิผลดีก็เยอะ
ครับ
แต่บางคน
มันก็จะติดในกลุ่มเล็ก
ที่ติดในกลุ่มเล็กๆเนี่ยว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วทางพอมีการอบรมเกิดขึ้นเนี่ย เราจะให้คำแนะนำเรื่องการใช้ฝาสูบกำลังอัดหัวสูบควบคู่กับแคมชาร์ฟไปด้วย
ๆครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเลย
อืม แล้วก็ต่อไปมีแนวโน้มจะทำแบบ พวก กล่องพวกอะไรนะครับ
กองไฟเหรอ
ใช่
ตอนนี้ยังอ่ะเดี๋ยวขอดูแลเรื่องอ c เซสซอรี่พวกนี้ ให้มันเรียบร้อยก่อน
อืม
คืองานพวกนี้มันเป็นงานพัฒนาครับพยายามทำทีละ step เพื่อเพื่อเราเนี่ยพวกเราไม่ได้เน้นขายอย่างเดียวเราเน้นขายเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการ ในการใช้งานดีกว่า
ให้ คุ้มค่าตังค์ที่เสียไป
ใช่ใช่ประเด็นคือผมแคร์มากเลยคือให้มันคุ้มค่าเงินลูกค้า ก็เลยมันก็เลยต้อง
เนี่ย
ให้เวลาที่เป็นทุนวิจัยเนี่ย ในเรื่องพวกนี้ ให้เรียบร้อยก่อนมันก็เป็น step ครับก็ทำเรื่อยๆอาจจะนะแต่ว่าตอนนี้ยังขอเป็นของ manual ของ accessory ที่มัน อยู่ภายในยังไม่ยังยังไม่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก่อน
ทั่วไป ครับ
แต่เรื่องท่อแล้วพัฒนาตลอดบอกให้
แล้วไอ้คำถามหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆเขาถามมาเยอะมากเลย
ว่า
ไอ้ป้ายท่อเนี่ย
อ่ะ
ทำไมไม่เหมือนกันสักรอบเลย
ไอ้รอบนี้อยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ไหม
รอบแรกคือเป็น เอช ทู ตัวที่ใช้มาสามปี
อืม
ป้ายดำเนี่ยแบบ
ป้ายดำยังยังขายไม่หมดนะ
แบบที่เราใช้อ่ะ
มันก็จะมีมีมีค้างบ้าง
ใช่ใช่ถ้าตัวนั้นน่ะอยู่กับเขาเลยใช้เลยแล้วก็มันจะมี เอช ทู ที่ไม่มีขอบ
อืม
อันนั้นเรียกว่าเป็น research ไปเช็คตลาดเช็คภาพต่างๆที่ออกไปสู่สายตาประชาชนไปยันฟิลิปปินส์เลยนะบอกให้ป้ายนั้นนะ
ครับ
แล้วก็เราก็เลยมองว่า
ก็คือจะ
บางว่าความสวยงามเนี่ย เราอาจจะเรื่องมากนิดนึงเนาะ มาไปอยู่ในลูกค้าแล้วมันจะมีมุมเล็กๆที่ขัดหูขัดตาเรารอบสุดท้ายนี่เป็นป้ายทองนี่คือตัว นิวแล้วก็จะใช้ตัวนี้ไปอีกหลายปี
นิว อ่า
ตัวปรับปรุงล่าสุดซึ่งจะเป็นโลโก้ตัวสีทองเลย ก็ใส่แล้วมันก็ว้าวอ่ะ
ใช่
ก็เลยต้องเข้าใจอย่างว่า
ก็คือเอาง่ายๆเลย น้องๆถ้าถ้าสั่งผ่านผมนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องป้ายท่อเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถเลือกได้ เพราะว่ามันของเพราะผมขายอ่ะคือมีของเลย
อ่าอ่า
นะครับ ก็ถ้าจะให้สั่งก็คือรอกันสองเดือนสามเดือน
ใช่ใช่คือด้วยลายผลิตอะครับมันก็ประมาณนี้อย่างเนี้ยทางเนี้ยบอกเลยว่าตุนไว้เยอะ
ก็คือ ตุนไว้เยอะ
บางทียกหูหาแล้วไม่ค่อยพลาด นะครับก็แล้วมีลูกค้าชอบมาถามว่า พี่ครับ ทำไม dealer ขายถูกกว่าสองร้อยครับ
อืม
อ๋อบางที dealer เขาจะโปรโมชั่น เป็นลูกค้าเก่าเขาร้อยสองร้อยครับไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าถูกกว่าพันหนึ่งอันนั้นโอนตังค์แล้วตัวใครตัวมันช่วยไม่ได้นะปลอมนะแต่ซื้อที่นี่ไม่ใช่ปัญหา
มีนะครับมีมีมี มีลูกค้าทักมาเยอะบอกพี่ผมจ่ายไปตังค์แล้วผมไม่ได้ของเลย
ใช่เพราะอะไรรู้ไหม
คุณไม่เลือกที่จะซื้อกับตัวแทนหรือกับเจ้าของแบรนด์เอง
ผมแนะนำเลยว่าให้ซื้อกับตัวแทนหรือผมก็ได้หรือใกล้ตัวแทนตัวแทนมีเวลาคุยซื้อตัวแทนเพราะอะไรรู้ไหมตัวแทนกับผมมันจะสวิงกันไม่เยอะ
ครับ
นิดหน่อยบางทีมันต้องให้ประโยชน์ว่า
ถามว่า บางคนก็ทักมาถามว่ามันก็ถูกกว่าเพราะว่าผมจัดโปรโมชั่นส่งฟรี
อ้าวมันแน่นอนคือ
มันก็ เหมือน
นิดหน่อยแล้วกันเรียกว่าสวิงนิดหน่อย
เออ แต่ว่า
แต่บางทีเนี่ยท่อผมเหลือพันห้าเนี่ยผมบอกให้ท่อมือสองยังขายกันเกินเลย
ท่อมือสองสองพันนะครับเขาขายกัน
อ้าว ถามต้นทุน dealer เนี่ยอย่าว่างั้นนี้เลยเกินเยอะ
เกินเยอะครับแค่
แล้วเขาจะเอาที่ไหนมาขายคุณ
อ่าแค่ต้นทุนยังไม่ได้เลย
ใช่ป่ะ ใช่ฝากไว้ถึงน้องๆด้วยเสียตังค์นะตังค์หายากวัยรุ่นผมก็เคยเป็นแต่งวัยรุ่นแต่งรถ ฉะนั้นเงินทุกบาทที่ที่เราทำของเอาไปขายเพื่อแลกกับงานเราเนี่ย
ครับ
เราพยายาม cover ให้มันคุ้มค่าเงินที่สุด แล้วก็พยายามเลือก ที่มันเชื่อใจได้น้องจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีพันกว่าบาทนี่มันจี๊ดเลยนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับน้องๆที่ชอบถามเข้ามาว่าของผมอะของช่างเฮงทั้งหมดไหมที่จัดในชุดนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ของช่างเฮงทั้งหมดบางชุดอาจจะเป็นแค่แคมชาร์ป
อ่านี่ นี่เป็นเรื่องที่ดี
เพราะว่าบางที เรามีสินค้าของเราอยู่แล้วมันสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับก็หยิบหยิบมาใส่แล้วแต่งบ
คุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้รู้เรื่องอ่า
แล้วแต่งบของลูกค้า แล้วก็บางชุดเราก็มีเป็น มันยังไม่มีชุดไหนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นของช่างเฮงเพราะว่าหนึ่งเสื้องานเสื้องานฝาผมบ้านผมเป็นโรงกลึง
อ่า
มันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมต้องใช้งานบ้านตัวเอง
อ่า นี่ผมบอกให้ปิ๊กการที่พี่กล้าออกบอกลูกค้าอย่างนี้นะ พูดออกสื่อเลยแล้วว่า
ครับ
มันเป็นข้อดีขายของมันต้องจริงใจอย่างน้อยบอกไปเลยแล้ว
ครับ
อันไหนที่เป็นส่วนของเราผมดูแลให้ เต็มร้อย
แต่
อันส่วนของพี่ปิ๊กเนี่ยผมเชื่อว่าผมคุยกันเนี่ยเขาก็จะดูแลใน pattern ของเขาเต็มร้อยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับอย่างฝาสูบผมรับประกันอยู่แล้ว
อ่านั่นเราคุยกันอยู่
ประกันบารั่วบาซุดบาซึมอะไรก็รับประกันให้ตลอดเหมือนกัน
ก็ฝากถึงน้องๆว่าอย่าหาอย่าคิดว่าจะไปซื้อของถูกเดียว
ใช่
เลือกให้มันคุ้มค่าแล้วคุณจะได้รู้ว่าพวกเราตั้งใจทำงานแค่ไหน แล้วก็สรรสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์แค่ไหน นะครับ
แต่ก็อีกไม่นานผมมีในใจไว้อยู่แล้วว่าจะซื้อทุกผลิตภัณฑ์ ที่ตีตาของช่างเฮงเอายกไปไว้ที่มหาสารคามแต่ว่าต้องบอกว่า
อ่ะ
มันต้องใช้เงิน
อ่ะรอแป๊บ
ต้องต้องต้องมีหลักล้านอยู่แล้วถ้าจะถ้าจะเก็บแม่งทุกอย่าง
ใช่โอ้โหผมโคตรเยอะอ่ะลูกพี่
ของมันเยอะจัดจริงๆนะเพราะว่าถ้าจะให้ผมมาซื้อผมคงไม่ซื้อไปชิ้นเดียว
ใช่
อ่า
รู้มืออยู่
เพราะว่า
เอาน่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เราเนี่ยลองยกหูหาดูผมผม confirm ตรงนี้ว่า สต็อก dealer คือสต็อกครับเขามีสต็อกเขาไม่ซื้อตัวเดียว
ครับ ก็คือหนึ่งผมไม่รับเงินลูกค้าถ้าไม่มีของ
อ่ะคุยกันเลยอ่ะ
อ่า ก็คือถ้าถ้ามีของถึงจะขาย หรือถ้าพลาดที่เช็คสต็อกพลาด ก็จะโอนตังคืนให้ทันทีไม่มีกักไว้
อ่ะรู้เรื่องอ่ะเนี่ยชัดเจนอ่ะคือเราคุยกันแล้วเราเราพยายามผมพยายามอยากให้
ครับเอาให้สบายใจเลย
dealer หลายๆคนหลายๆท่านขายของกับ ลูกค้าชัดเจนแบบเนี้ยครับแล้วเวลามีอะไรคุยกันตรงๆมันได้
ครับ
ร่วมกันแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น
อืม
ได้ ได้ผลลัพธ์ดีที่สุด
ครับ
ประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยว มารอบหน้าเดี๋ยว ขอข้อมูล
ได้จัดให้
ไปแบ่งน้องๆแล้วกัน
ได้ได้ได้โอเค
นะครับแล้วก็
วันนี้มาเย็นวันนี้
โอเค วันนี้ก็กลับแล้วครับ เหนื่อยแล้วทั้งวัน
จัดไปเดินทางไกลด้วยนี่สวัสดีวัยรุ่น
โอเคครับ สวัสดีครับ